สร้างหน้า Desktop เพิ่มให้มีหลายๆหน้าใน Windows 10 นะครับผม สังเกตว่าหน้าเนี่ยจะมีโปรแกรมเปิดอยู่เต็มไปหมดเลย พอไปดูอีกหน้าหนึ่งปุ๊บจะไม่มีโปรแกรมอะไรเปิดอยู่เลยนะครับผม เราสามารถเพิ่ม Desktop กี่หน้าก็ได้หมด เดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่าการเพิ่มหน้า Desktop เนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วก็ทำยังไง
Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel ช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข่าวสารทางไอทีที่มีการอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอฝาก 2 ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับผมก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะใครสะดวกแบบไหนเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับเรามาพูดถึง trick วันนี้กันครับผม trick วันนี้ก็จะเป็น trick ของ Windows เนาะการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมเพื่อนเคยเจอปัญหานี้ไหมผม อยากให้หน้า Desktop ตัวเนี้ยเป็นหน้าทำงานแล้วอีกหน้าหนึ่งอ่ะไว้ประมาณว่าดูหนังหรือว่าเล่นเกมครับผมเวลาใครมาเนี่ยก็สามารถสลับหน้าจอให้ไปหน้าทำงานได้ หน้าเล่นเกมก็ซ่อนไว้เนาะไม่ให้ใครเห็นก็ให้เห็นเฉพาะตอนที่เราเล่นหรือว่าดูหนังนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนการสร้างหน้า Desktop เนี่ยให้มี 2 หน้านะครับผมการสร้างหน้า Desktop ให้มี 2 หน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกนะประโยชน์ของมันนะครับก็หน้าหนึ่งอาจจะไว้ทำงานอีกหน้าหนึ่งอาจจะไว้เล่นเกมสลับกันไปมาอย่างนี้ กดปุ่ม Windows Tab เนี่ยมันก็จะสลับหน้าจอไปนะครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับใครที่อัปเดต Windows เป็น Windows 10 แล้วนะครับผมจะมีมุมซ้ายด้านล่างนี้นะผมจะมีไอคอนน่ะ Task View เนี่ยตรงนี้ขึ้นมานะผมหรือว่ากด Windows Tab ก็ได้นะผมกด Windows Tab ก็ได้มันก็จะขึ้นมาเนาะ Windows บวก Tab เนาะหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันอันนี้ Desktop ที่ผมสร้างขึ้นมาเนาะสมมติมันเป็นอย่างเงี้ยของเพื่อนจะเป็นแบบนี้อยู่นะถ้ากดขึ้นมาเนาะมันจะเป็นแบบนี้อยู่เราสามารถบวก Desktop ตรงนี้ปุ๊บเพิ่มได้มันก็จะสร้างมาอีกหน้า Desktop นึงซึ่งหน้า Desktop เนี่ยจะไม่มีโปรแกรมอะไรเลยเราอาจจะใช้เปิด เล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี้ยดู YouTube เวลาหัวหน้ามาก็สลับหน้าจอไปหน้าทำงานอย่างนี้เขาเห็นเขาจะได้บอกว่าเราทำงานนะเราไม่เล่นเกมถ้าเราจะเล่นเกมเนี่ยเราก็สลับไปหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งไว้ดู YouTube ดูหนังอันนี้ก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งเนาะสร้างหน้า Desktop ไว้2หน้าเนาะหรือว่าหน้าเนี้ยอาจจะใช้ไว้โหลดอะไรสักอย่างหนึ่งทิ้งไว้แล้วก็อีกหน้าหนึ่งเนี่ยอาจจะเอามาทำงานก็ได้นะผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับหน้าที่มันดาวน์โหลดเนาะหรือว่าหน้าแรกเนี่ยอาจจะเปิดงานเยอะเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผมหน้า2เราอาจจะเปิดแค่บางสิ่งบางอย่างไว้ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้งานเนาะก็อาจจะมาใช้หน้านี้แทนนะผมเราสามารถสร้างได้นะว่าจะมีกี่หน้าก็ได้เนี่ย Desktop 1 Desktop 2 Desktop 3เนี่ยสามารถไปกี่หน้าก็ได้ถ้าจะลบก็กดลบตรงนี้กดลบตรงนี้ออกปั๊บปั๊บนี่ ลบไป ไม่ใช่แล้วก็ให้มันเหลืออันเดียวไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะมีหน้า Desktop ใช้หลายจอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ